สวัสดีค
สวัสดีครับ
่ะ
กลับมาพบกันเช่นเคยกับรายการกัดมันบันเทิงนี่เพราะว่ารายการนี้นะอยู่กับเฟดอเช่ครับ
กัดมันบันเทิ งว้าว และคากิโนะค่ะ
หน้าเดิมแต่ชุดใหม่วันนี้จะบอกว่าเราจะมาเล่าข่าวในวงการบันเทิงที่เรียกได้ว่ามีแต่เรื่องน่ายินดี
ใช
เธออยาก่ฟังเรื่องไหนก่อน
เรื่องไหนก็ได้ฉันอยากฟังเพลงทุกเรื่อง
จะบอกว่าน่ารักแบบนี้ก็อยู่ด้วยกันนานๆเลยเนาะเราจะอยู่กัดกันต่อไปไม่ใช่
เออ เออเงาเงาเอาไม่ใช่เออ
วันนี้ช่วงนี้สนับสนุนโดยนะครับเวที Miss Landscape of the World นั่นเองนะครับขอขอบคุณด้วยก็ใครที่อยากจะเข้ามาประกวดก็ตั้งแต่อายุ 16 ถึง 35 ปี
ใช่แล้ว
ติดตามได้ทางหน้าเพจเดี๋ยววันนี้เจ้าตัวนะจะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการประกวดในวันนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ข่าวแรกกันก่อนเพราะวันนี้เรามีข่าวคราวที่เรียกได้ว่า2คนนี้เป็นเรื่องแสดงความยินดีระหว่างน้องลิลลี่กับน้องชินครับไปดูภาพข่าวกันก่อนเลยนี่เรื่องก็มีอยู่ว่านะครับเขามีการขอแต่งงานไปแล้วหลังจากที่คบกันมายาวนานมากๆเลยนะครับเป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างมากเพราะว่าคู่นี้รักกันมาราธอนมาเกือบ10
อ่า เออ ค่ะ เออ
ปีเลยนี่เป็นไงล่ะและนี่น้องนนท์ก็คือแสดงความยินดีด้วยนะครับเพราะว่าทั้งสองเรียกได้ว่าเราเจอกันมานานแล้วแหละเจอตามงานแล้วก็น่ารักทั้งคู่น้องชินก็นิสัยดีลลี่ก็ตลกอ่ะน่ารัก
โอ้ น่ารักน่ารัก อืม ค่ะ เออถูกต้อง
นะแล้วก็ถึงโอกาสเวลาแล้วเรียกได้ว่าพอเวลาเรื่องของการที่เวลามันเหมาะเจาะก็เกิดขอแต่งงานเกิดขึ้นเป็นเรื่องราวสุดน่าประทับใจอุ้ยน่ารักคู่นี้ชื่นชอบไหมเคยเจอน้องชินเป็นการส่วนตัวไหม
ใช่ ถูกต้อง อ่า ใช่ เคยเจอไม่ได้ส่วนตัวเราไปงานแล้วเราก็ได้เจอ
เธอเจอเขาที่ไหนหน้าห้องน้ำหรือที่ไหน
เจอตามงานสิคะ แหม
แล้วน้องลิลลี่เจอที่ไหน
น้องลี่ไม่เจอเจอแต่พี่ชิน
เห็นไหมเขาเลือกที่จะเจอด้วยก็ขอขอบคุณข่าวจากลาน่าอินดี้ด้วยนะครับแล้วต่อไปข่าวต่อไปเรื่องแสดงความยินดีแล้วเขาบอกว่าเรื่องนี้เราต้องล้วงแงะแกะเก่าเพราะว่าเรื่องราวมันมีระหว่างน้องเจดกับน้องใบเฟิร์นทองประกายแสดเราได้แหละเขาบอกว่ายังไงเขาบอกว่าคบกันจริงไหม
อ่า อ่า อืม
นะในรายการของแฉนะก็ถามพี่มดดำว่าพี่มดดำก็คือล้วงเลยพี่น็อตก็ล้วงเลยว่าเนี่ยคุณสนิทกันแค่ไหนยังไงสนิทกันแบบยังไงเอาชัดๆสิเขาก็แบบจนมุมจนแบบเหมือนน้องเจดก็แบบเอ๊ะสายตามันหลุดล็อกแรกนะคนก็เลยไปโฟกัสผิดจุดครับไปบอกว่าเอ๊ะสองคนนี้เขามีอะไร
อ่า อ่า อ่าใช่ไหม
something หรือเปล่านะเขาแอบคบกันหรือเปล่าเราไม่รู้หรือเปล่าเธอรู้ไหมว่าเขาคบกันหรือเปล่า
ใช่ มุ้ยยังไม่ได้อยู่ใต้เตียงเขา
อ๋อเหรอ ฉันนึกว่าเธอรู้ทุกเรื่องค่ะโนเธอต้องแอบมุดนะเขาไปถามเรื่องราวว่าเป็นยังไงบ้างก็เป็นข่าวที่เรียกว่างานวันเกิดของน้องใบเฟิร์นที่เพิ่งผ่านมานะครับก็มีเรื่องการเชิญเพื่อนไปคืองานเนี้ยเขาไปกันหลายคนแล้วก็น้องเจดก็มาตีกลองในงานด้วยอุ้ยเรียกได้ว่าสนุกแล้วไปเคยเซอร์ไพรส์น้องเจดช่วงนี้เขาเล่น
<laughs> อืม ค่ะ อ่ะ อ๋อน่ารักใช่นะ
MV ของ
อ่ะ
แคร้งพี่หวีแล้วก็หล่อเลยดูแบบ LGBT ชอบเยอะมากแล้วก็มาเซอร์ไพรส์ของงานวันเกิดของใบเฟิร์นซึ่งเขาเป็นเพื่อนกับน้องธนนท์อยู่แล้วนะครับน้องนนทนนท์แล้วก็มีอินทนนท์แล้วก็มาเป็นเพื่อนกับใบเฟิร์นด้วยเขาก็มาเซอร์ไพรส์กันในตีกลองแล้วข่าวก็แบบเอ๊ะสองคนนี้ยังไงพอไปถามเอาไมค์จี้ถาม
ค่ะ อ๋อ อืม อ่ะ
น้องเจดบอกว่าอ๋อผมก็เป็นเพื่อนกันแหละครับแต่เขายังอาจจะไม่เปิดเผยได้เธอจะตามข่าวต่อเขาไหม
ค่ะ เออต้องติดตามแล้ว
ถ้าเขาเป็นแฟนกันเธอจะมาบอกเราไหมถ้าเกิดเธอรู้ก่อนคนแรก
โอ้ยไม่ได้แล้วคันขนาดนี้
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขาจะประกาศอย่างไรเดี๋ยวรายการกัดมันบันเทิงนะจะเอามาฝากนะสำหรับช่วงนี้เดี๋ยวก็พอแค่นี้ข่าวกรุบกริบกรุบกริบแต่เดี๋ยวเราจะไปพบในช่วงต่อไปของรายการอีกสักครู่นะครับ
ใช่
ในช่วงที่ 2 ของรายการครับ กับช่วงของ Business Matching วันนี้เรามีเรื่องราวดีๆ ที่จะมาบอกสำหรับคนที่อยากจะเป็นนางงาม และเข้าสู่วงการบันเทิงแบบเต็มตัว วันนี้เรารู้จักกับ Miss เวทีของเวทีนะเจ้าของลิขสิทธิ์เลย เวที Miss Landscape of the World วันนี้เขาอยู่ตรงนี้แล้วครับ ขอต้อนรับนะครับ ดรปูนิกาเพ็ญสุวรรณสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมาดามแหวว
เออมาดามแหววนั่นเองมาดามแหววสวยเจอกันตามงานสวยวันสวยคืน
ค่ะ อุ้ยขอบคุณ
เออ
หมอไหนครับ
ค่ะ
อุ้ย
ไม่มี
ไม่มีอ๋อจริงเหรอสักหมอเลยเหรอ
จริงค่ะ ไม่มีค่ะ
หมอไหนเราอะ หมอไหนที่ทำให้เป็นแบบนี้ โอเค
อย่าหมอเลย ต้องถามตัวเองก่อนไหมน้องเฟย์
อุ้ย เริ่มแล้วหนึ่งโอเค
อืม
อ่ะจะมาอธิบายนิดนึงว่าเวทีนี้เรื่องราวความเป็นมาอย่างไรเขาบอกว่าจัดปีแรกด้วย
อ๋อใช่ค่ะปีแรกแล้วก็
ครับ
ทำเต็มที่แหละครั้งแรกก็อยากจะให้คนช่วยเหลือนะคะแล้วก็สนับสนุนเยอะๆค่ะเพราะว่าน้องใหม่ในเวทีนี้ค่ะ
อ่าฮะ เยอะๆเลยครับ อ่ะ วัตถุประสงค์ในการจัดงานเวที Miss Landscape เขาอยากได้คนแบบไหนเข้ามาสู่องค์กรของเราครับ
อยากได้เด็กที่เป็นตัวแทนของจังหวัดนะคะเพื่อที่จะถ่ายทอดว่าประเทศไทยเรามีที่เที่ยวที่สวยงามเราสามารถที่กระตุ้นเศรษฐกิจให้กับประเทศได้โดยเราต้องตอบแทนคุณประเทศเราด้วยค่ะ
ครับ อ่าฮะ อืม ครับ
อืม
แปลว่าแต่ละจังรอบนี้คือจัดทุกจังหวัดแล้วมารวมตัวกัน
อ๋อใช่ค่ะ
โอ้แปลว่าถ้าเกิดคนอยากซื้อลิขสิทธิ์ก็ได้เหมือนกันใช่ไหมครับหรือ
อืม
อ๋อได้เหมือนกันค่ะ
ว่า อ๋ออ่ะราคาไม่แพงเดี๋ยวแอบไว้หลังไมค์เนาะ
ค่ะ เออ
เพราะว่าตอนนี้เราอยากได้ทั้งสปอนเซอร์ด้วยแล้วก็อยากให้ช่วยประชาสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
ค่ะ
อินฟลูเอนเซอร์อยากจะเข้าประกวดก็ได้แต่ว่ากฎกติกาในเรื่องของการประกวดเนี่ยอายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่เอ่ย
อ่า อ่าฮะ อายุตั้งแต่16ปีถึง35ปีขึ้นไปค่ะ
โอ้โหเปิด curve สูงเหมือนกันนะทำไมต้องเปิด range ขนาดกว้างขนาดนั้นเพราะอะไรครับ
อืม
ก็การที่เราจะกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศเราก็ยังจะเปิดโอกาสให้สาวๆเนี่ยได้เข้ามาประกวดแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรแสดงความสามารถของตัวเองในการที่เราจะพัฒนาประเทศโดยการที่เรากระตุ้นเศรษฐกิจ
ครับ อืม ครับ
ทั้งการท่องเที่ยวแล้วก็สิ่งแวดล้อมของเราให้มันน่าอยู่ขึ้นมาอีกค่ะ
แปลว่าองค์กรของ Landscape เนี่ยต้องการที่จะโปรโมทแหล่งท่องเที่ยวแต่ละที่ในภูมิภาคเพื่อให้เป็นที่รู้จักให้กับนักท่องเที่ยวแล้วก็นักท่องเที่ยวไทยด้วย
อ่าใช่ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
นะครับซึ่งเวทีของ Mr. Landscape ก็จัดมาหลายปีแล้วแหละ
อือฮึ
เหมือนเกิน 5 ปีเหมือนกันนะจากิโนะ
อ่าใช่ใช่
6 ปีแล้วค่ะของมิสเตอร์
6 ปีแล้วใช่ไหมครับ และเวทีนี้ไอปีเวทีนี้ก็คือ Miss Landscape เป็นครั้งแรก
ใช่ของ of the World เป็นครั้ง
เพราะฉะนั้นเป็นหา of the World ด้วยนะ
แรก
ใช่
และถามนิดนึงว่าพอหลังจากประกวดเสร็จมีเวทีไปต่อยอดที่อื่นไหม
ค่ะ
คือจริงๆมีเวทีที่จะเราต่อยอดน่าจะเป็นที่เวียดนามค่ะกำลังจะคุยกันอยู่ว่าจะมีการ
ครับ ที่เวียดนามอ่า
MOU อะไรกันไหมด้วยค่ะ
อ๋ออ่ะก็เป็นอยู่ในช่วงการพูดคุยสำหรับคนที่ครับ
ค่ะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นเจ้าภาพเองค่ะจัดที่ประเทศไทย
โอ
ในปีถัด้ไป
น่าสนใจ
ใช่
ค่ะ
มาก เรียกได้ว่าจัดยิ่งใหญ่มากๆเลยนะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวอยากให้แบบร้องขอสปอนเซอร์หนึ่งอยากให้สปอนเซอร์แบบไหนเข้ามาช่วยหรือทุกรูปแบบรับได้หมดเลย
ตอนนี้นะคะ
ตอนนี้แหละ
ทุกรูปแบบเลยค่ะ
ทุกรูปแบบเลยเนอะอ่ะถ้าเกิดใครสนใจอยากจะเข้ามาสนับสนุนอยากจะ
อืม
request อะไรอยากจะทำกิจกรรม PR หรือ CSR ต่างๆ
อ่า
ก็สามารถติดต่อเข้าไปได้เดี๋ยวจะขึ้นติดต่อไว้ให้ แต่เรามาขดถามนิดนึงว่าก่อนหน้านี้คุณแหววทำอะไรมาก่อนคะ
ก่อนหน้านี้นะคะตัวเองเป็นนายกสมาคมกีฬาค่ะ
อ๋อครับ
ก็ยังเป็นหัวที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรส่งนักกีฬาทีมชาติไปแข่งระดับนานาชาติ
อ๋อครับ
ค่ะ อือฮึ
นานาชาติที่ต่างประเทศ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็ยังทำอยู่ป่ะคะ
ก็ได้เหรียญได้เยอะแยะได้ทำอยู่ค่ะ
ยังทำอยู่ด้วยอ๋อเป็นสมาคมกีฬาก็มี
ใช่
connection แบบนี้แปลว่าเนี่ยคนที่จะเข้ามาประกวดเนี่ยมันต้องหลากหลายมากๆเลยเพราะอายุ
อืม
16 เปิด range 16 ถึง35
ค่ะ
ปีเ
อือฮึ
ใช่
พราะฉะนั้นคนที่ จะมีอาชีพนักการภารโรงนักศึกษา นักศึกษาได้นะอ่ะเก็บขยะได้ทุกอย่างได้หมดเพราะอะไรรู้ป่ะ
<laughs> โอ้ได้ค่ะ อ่า
ค่ะ
เขาจะเรียนรู้ถึงวัฒนธรรมองค์กรในภูมิภาคนั้นๆ
ค่ะ
อือฮึ
แต่ว่าขอเป็นคนมีการศึกษาข้อห้ามดีกว่าห้ามประเภทไหนห้ามมาประกวดบ้าง
ห้ามอะคะคือก็เปิดโอกาสให้คนแต่ห้ามความหมายในเรื่องของ
อืม
จิตใจมากกว่า
จิตใจยังไงคะ
คือความหมายจิตใจคือพี่ทำเรื่องกีฬาอยู่แล้ว
ครับ
ทำคนพิการด้วย
อือหือ
พี่ต้องการให้สาวๆของพี่เนี่ยทำด้วยใจว่าเราสามารถที่จะพัฒนาประเทศพัฒนาสิ่งแวดล้อมประเทศไทยได้ไหมเราจะเผยแพร่ให้ต่างประเทศ
ครับ
ได้รับรู้ในการรักษาภูมิสมดุลของประเทศเรา
อืม
อืม
หรือประเทศต่างประเทศได้ ทั่วโลกอะค่ะเพราะเราเป็น of the world
อ่าฮะ อืมอ่ะ
อืม
อืม
ก็โปรโมทเนอะทั้งไทยและต่างประเทศด้วยเพราะว่าปีนี้เป็นปีแรกที่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาสู่บทบาทในเรื่องของการประกวด
อ่า ใช่ค่ะ
ซึ่งการประกวดเนี่ยจะเป็นขั้นตอนแรกในการเป็นบันไดก้าวเข้าสู่วงการบันเทิง
อ่าค่ะ
ถูกต้อง
ด้วย ในเรื่องของการเป็นนางงามเป็น Public Speaker หรือคุณจะพูดเล่าเรื่องแล้วแต่ตอนนี้คุณต้องมีตัวตน
อ่าค่ะ
เพราะถ้าเกิดคุณมีตัวตนแล้วมีแสงมาส่องเรียบร้อยแล้ว
อืม
คุณจะขายอะไรก็ได้
ใช
นะครับ
อ่าใช่
่
นะถูกไหมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวทีนี้เป็นเวทีที่มีเกียรติซึ่งจัดมาแล้วมิสเตอร์ประมาณ 6 ปี
ค่ะ
อ่าค่ะ
และที่สำคัญคุณจะเป็นคนแรกของประเทศไทยนะครับในการแต่งตั้งการประกวดในครั้งนี้ไม่ใช่แต่งตั้งด้วย การประกวดเป็น
อ่า
Miss Landscape คนแรกของประเทศไทยด้วย
อ๋อใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห ตื่นเต้นมาก ๆ นี่ถ้าเผื่อมีหลานส่งหลานครับ มีลูกส่งลูกครับ แต่ตอนนี้ไม่มีใครเลย <laughs> ก็เลยไม่รู้ส่งใครดีอ่ะ
อยู่คนเดียวเหรอคะ
ใช่ เพราะว่าตอนนี้ถ้าบอกใครสนใจนะ อยากจะเข้าไปส่องที่เพจต้องไปส่องที่ไหนครับ
ค่ะ
เพจอะไรเอ่ย
เพจ Miss Landscape of the World ค่ะ
ก็ไปดูกันได้
อืม
เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวเขาจะปิดรับสมัครเมื่อไหร่นะครับ
10 ตุลานี้ค่ะ
10 ตุลานี้แล้วด้วย โอ้โห
ใช่ค่ะ
เรียกได้ว่าตอบโจทย์มาก ๆ เลยสำหรับท่านใดนะครับที่ นอกจากสนับสนุนแล้ว อยากจะทำในเรื่องกิจกรรมทางด้านการท่องเที่ยวแล้ว
ค่ะ
อยากจะ ให้แต่ละพื้นภาค
อืม
นำเสนอในเรื่องของอะไรดีกว่าว่า landscape เราเขาจะ present อะไรเข้ามา เราต้องมีการทำวิดีโอเข้ามาแนะนำตัวไหมว่าคนที่เขาประกวด ต้องทำวิดีโอแนะนำตัวเข้ามาว่าคุณมาจากจังหวัดอะไร
อือหือ
คุณจะมาบอกเล่าภูมิภาคคุณวัฒนธรรมองค์กรอย่างไรบ้างมีตรงนี้ไหมครับ
ก็ส่วนหนึ่งก็มีด้วยเพราะว่าเราต้องการเผยแพร่จังหวัดนั้นๆที่เป็น
ครับ
นางเขาเรียกอะไรนางงามที่อยู่ในจังหวัดเพื่อจะได้เผยแพร่ว่า เขามีอะไรจุดเด่นของจังหวัดนั้นๆเพื่อให้แต่ละจังหวัดหรือคนทั่วไปหรือว่าเราต่างประเทศได้รู้ว่าจังหวัดในประเทศไทยเรามันสวยงาม
อ่า
แล้วเราสามารถอนุรักษ์เพื่อเป็นการกระตุ้นประเทศไทยเราจะได้มีคนเข้ามาเยอะ
อืม
ใช่
อืม
อ๋อ
เพราะจริงๆแล้วสถานที่ท่องเที่ยวของเราเยอะมากๆนะ
ใช่
อืม
และอีกอย่างหนึ่งเราก็ไปไม่หมดด้วย
ใช่
อืม
อันนี้ไปหมดยังครับต่างประเทศต่างในประเทศ
ต่างประเทศน่าจะหมดแต่ว่าใน
โอ้ยไปมาเยอะค่ะ
ครับ
ประเทศไทย
ยังไม่หมดเลย
ยังไม่หมด
ค่ะเพราะว่านอกจากไอ้เรื่องของเวทีประกวดนางงามเนี่ยมันยังมีอีกหนึ่งบทบาทของมาดามแหววนะคะเป็นเกี่ยวกับการช่วยเหลือสังคมและการทำกีฬาเป็นนายกสมาคมกีฬาโบว์ลิ่งคนพิการไทย
ใช่ ครับ จริงบ้าเดี๋ยวเล่าเรื่องราวตรงส่วนนี้นิดนึงค่ะ
ตรงนี้คือ ล่าสุดเขาเพิ่งจัดงานลอนโบและโบว์ลิ่งแล้วก็ยังมีกอล์ฟอีกเนี้ยอยากให้มาดามแหววเล่าให้ฟังมากเลยค่ะว่าจัดกิจกรรมอะไรบ้างเพราะมีทั้งไทยและนานาชาติที่เห็นจัด
อืม อ่า
อ่าโบลิ่งเนี่ยนะคะพี่ทำมานานแล้วก็สิบกว่าปีแล้วก็นักกีฬาได้เหรียญทองทำชื่อเสียงให้กับประเทศเรียบร้อยแล้วแต่ว่ากีฬาใหม่ของพี่คือกีฬาลอนโบลอนโบซึ่งเหมือนแค่เล่นเล่นเหมือนเปตองอะค่ะก็คือสามารถกำลังพัฒนายังเป็น
ครับ อือหือ อือหือ ครับ อ๋อ
กีฬาน้องน้องใหม่แล้วก็ล่าสุดพี่จัดสาธิตกอล์ฟคนพิการก็ยังเป็นกีฬาใหม่ๆสำหรับคนที่น่าสนใจคนพิการ
อือหือ
อืม
ก็อยากให้สื่อแหละพวกเขาเรียกว่าอะไรอะเผยแพร่ว่ากีฬากอล์ฟคนพิการก็เล่นได้
ใช่กำลังสงสัย
อ่า
อืม
เลยว่าเล่นยังไงว่าจะถามอยู่
น่าสนใจมากโอ้ให้
อืม
เออ
โอกาสทั้งบุคคลที่ชอบกีฬาแล้วก็ผู้พิการทางด้านประเภทต่างๆได้เข้ามาร่วมเล่น
อ่า ค่ะ
อ่า
เกมด้วยอันนี้ถ้าบอกว่าใครสนใจอยากจะเข้ามาสู่โครงการนี้ต้องทำยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วก็ direct ถึงพี่เองเลยเพราะว่าเพจมันก็มีเพจสมาคมอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าเกิดจะเรื่องของการพัฒนาว่าจากเล่นกีฬาอะไรต้องคุยกับพี่โดยตรงค่ะ
ค่ะ อ๋อน่าสนใจมากๆเลยนะคะตรงส่วนนี้ก็คือในเรื่องของการทำประชาสัมพันธ์ทางด้านกีฬาเป็นนายกสมาคมเองด้วย
อืม จ้ะ อืม
แล้ว
อืม
นะครับรับ
ยังเป็น เน็ตไอดอลเอเชียด้วยค่ะเพิ่งไปรับรางวัลมา
มีไอดอลเอเชียด้วยอุยตายตำแหน่งเนาะ ยัง
อืม
อืมที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเลยเนี่ยเออ
ไงครับเดี๋ยวเล่าที่มาตรงนี้นิดนึง ครับ
คือพี่ว่ารางวัลนี้เป็นรางวัลที่พิเศษสำหรับพี่เพราะว่าพี่ทำงานเกี่ยวกับ
ครับ
เพื่อสังคมมาเยอะ
อ่าฮะ
แล้วก็พี่จัดเป็นเจ้าภาพก็เยอะด้วยก็แสดง
อือหือ
อืม
ว่ารางวัลนี้ที่ได้มาคงจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรพี่อดทนแล้วก็
เป็นความภาคภูมิใจ
อือหือ
ความที่เรามุ่งมั่นที่จะทำว่าเราต้องทำเพื่อให้ประเทศเพราะเราพี่จัดเป็นเจ้าภาพบ่อยมากก็เลยได้รางวัลนี้มาแต่จริงๆพี่ก็ขอบคุณกรรมการทุกคน
ครับ
อ่าแล้วผู้พิการ
ที่ให้โอกาสพี่ได้รับรางวัลนี้เพื่อเป็นกำลังใจพี่ได้สู้ต่อ ให้
อืม
ใช่
เดินหน้าต่อเพื่อให้แบบว่าให้โอกาสคนพิการแล้วก็ให้โอกาสหลายๆคนที่เขายังเสียโอกาสตรงนี้ไป
ครับ อืมและใน
อืม
อ่า
อนาคตล่ะสมมติว่าเราอยากจะทำอะไรอีกนอกจากการจัดประกวดนางงามทำสมาคมอยู่ช่วยเหลือสังคมด้วยอยากจะเชิญชวนอยากทำกิจกรรมเพื่ออะไรเพื่อสังคมดีๆบ้างในอนาคต
คือตอนนี้พี่ทำเวที
ครับ
นางงามนะคะพี่ก็อยากจะ
Landscape อ่าครับ
ทำในเรื่องของการพัฒนาสิ่งแวดล้อมการท่องพี่อยากจะ
อืม
ทำเรื่องการท่องเที่ยวอยู่แล้วเพราะพี่อยากจะ
ครับ
เที่ยวอะค่ะคือความหมายพี่ก็บินทั่วทั่วโลกแล้วนะแต่ว่าในประเทศไทยพี่ยังไม่มีพี่อยากให้สาวงามทุกคนที่เขาลงไปแต่ละจังหวัดเนี่ยได้เผยแพร่ในสิ่งที่ว่าจังหวัดนั้นมีอะไรที่สวยงามจุดเด่น
ครับ อืมครับ
และตรงเนี้ยเขาก็ต้องน่าจะ present เพราะว่าของพี่เนี่ย จะเขาเรียกว่าอะไรจะส่งต่อให้ต่างประเทศดูอาจจะมีไลฟ์สดหรือว่าการ present ต่างๆสำหรับพี่พี่อาจต้องไป present ต่างประเทศว่าฉันทำเวทีนี้คุณพร้อมที่จะทำไปด้วยกันไหมเพื่อทั่วโลกเราจะได้สิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับก็ฝากไว้ด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาย้ำอีกรอบหนึ่งนี่คือภาพนะเรียกได้ว่าโปสเตอร์สวยมากๆเลยคนมันจะเข้ามานี่สวยมาก
อืม อืม ของ ใช่ นี่อันนี้เป็นนางงามของ รุ่นก่อนหน้านี้แต่ยังไม่ใช่ of the World Thailand ตอนนั้นจะเป็นLandscape
ครับ
เฉยๆ
อือฮึโอ้สวยมาก
อือฮึ
อุ้ยอันนี้คือไปร่วมงานเหรอครับ
งานประกวด
มิ
งาน
ของ
งานประกวดของ
ประกวด
Miss Landscape ก่อนที่ว่าจะมาเป็น
อ๋อ
มี
Miss Landscape of the World เนี่ยเป็น Miss Landscape
อ๋อ
เฉยๆมาก่อน
ครับน่าสนใจอ่ะ
อ่ะ
ฝากให้ย้ำอีกรอบหนึ่งนะช่องทางในการสมัครและช่องทางการติดตาม
อือฮึ
ทางด้านไหนบ้างขอขึ้นเบอร์อีกทีได้ไหมครับ
ก็พี่ขอเป็นเพจ
ครับเบอร์อีกที
Miss Landscape of the World นะคะก็ตามที่แจ้งไว้นะคะก็ขอให้แบบติดตาม Follow นะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะว่าเวทีนี้เป็นเวทีที่สำคัญเพื่อพัฒนาประเทศไทยเราได้ยังไงก็ช่วยให้กำลังใจแล้วก็ติดตามผลงานเราด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ฝากไว้ด้วยนะครับกับเวที
ค่ะ
Miss Landscape นะครับเดี๋ยวช่วงต่อไปเรามาพบกับช่วงต่อไปของรายการรับรองว่าสนุกแน่นอนครับ
ค่ะ แล้วก็
ในช่วงสุดท้ายของรายการครับกับ Star on Stage ครับวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับของแขกนี่ของแขกที่ว่านี่ก็คือของทั้งใหญ่ทั้งคมคุณผู้ชมไม่เคยโดนของแขกนะครับจะต้องลองโดนดูบ้างเพราะว่ามันบาดจริงๆแล้วเขาบอกของแขกนี่ของแรงนะทุกคนวันนี้เขาเป็นนักแสดงหลักในเรื่องของของแขกนะครับวันนี้เราขอต้อนรับครับคุณฮากีมดลภาวิจิตรครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
โอ้โห
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ของแขกเขาใหญ่
ะ
สวัสดีครับ
จริงๆ
อ่า
เขาบอกว่าเป็นคนสตูล
คนสตูลครับ
พูดสตูลได้ด้วย
อยากจะพาพี่ลองใต้ไป
เอ
เออเที่ยวทะเล
เที่ยวทะเล
อ
อยากชวนคุณเฟโรเช่กับพี่
อ่ะ
กากิโนะค่ะ
คาคิโนะนี่ไปเที่ยวเลียบ้านผมเพราะว่าทะเลในบ้านผมนี่สวยมากๆครับ
มันสวยยังไงครับ
เกาะลีเป๊ะเคยเที่ยวไหม
เกาะลีเป้เคยไปแต่ไปอะไรนานแล้ว
เคยไปไหมลีเป๊ะ
ภาษาธรรมดานะ มันจะสวยยังไงเนี่ยเล่านิดนึง
โอ้โหเขาบอกว่าเป็นมัลดีฟแบบเมืองไทยแบบเป็นมัลดีฟของเมืองไทยเลยครับ
จริงป่ะถ้าบอกว่าไปจากกรุงเทพไปนั่งอะไรไปครับรถหรือว่าเครื่องบิน
สวยมากๆถ้าเครื่องบินก็ต้องไปลงที่หาดใหญ่หรือไม่ก็ที่ตรังแล้วก็จะมีรถตู้ครับผมพาไปที่สตูลครับใช้เวลาอีก1
อ๋อ
ชั่วโมง
โอ้โหสุด
แต่ก็นั่งเรืออีก1 ชั่วโมงนะเหนื่อยนิดนึงในการเดินทางแต่ว่าถ้าไปถึงแล้วรับรองคุ้มแน่นอนกับการไปเที่ยวหลีเป๊ะที่สตูลครับ
อ่ะ
อืม
นอกจากที่สตูมีเกาะลีเป๊ะแล้วมีอะไรครับ มีอะไรที่น่าที่เที่ยว
มีเกาะไข่
เกาะใคร
เกาะไข่
เกาะใคร
เกาะใครอ่ะเกาะใครอ่ะเกาะใครอ่ะ
เอ้ย
เกาะใคร
เกาะไข่เกาะไข่อันนี้ก็เป็น
เกาะใคร
signature ของสตูลแล้วก็มีน้ำตกวังสายทองนะครับมีถ้ำภูผาเพชร
อ่า ครับ ครับ
โอ้
ครับก็เป็นธรณี
อ่าฮะ
อะไรเขาเรียก ได้ลงกินนิสบุ๊กด้วยนะของจังหวัดสตูลใช่อันนี้แบบ
อะไร อ๋อจริงป่ะ
เออ
อยากให้ทุกคนไปหาข้อมูลกันดู
อ๋อ น่าสนใจอ่ะเรามาย้อนนิดนึงว่าเรื่องราวเขาบอกว่าคุณฮากีมเนี่ยมีเรื่อ
<laughs>
ครับ
งราวดราม่าด้วย ก่อนหน้านี้ดีกว่าเริ่มจากเข้าวงการดีกว่าเข้าวงการมาได้ไง
เริ่มต้นจากการเดินแบบถ่ายแบบก่อนครับ
อ่า
อืม
ครับผมก็มีโอกาสได้ร่วมเดินแบบถ่ายแบบกับ ดาราหลายท่านเลยคุณพิงกี้สาวิกาคุณ
โอ
ครับ
โมอามีนาครับผมคุณ
้ อืม
อ๋อแนวแบบแต่งแขกไอ้ที่ใส่
แพนเค้กเขมนิจ แต่งแขก
เออ
ฮิญาบกัน
เออ
ใช่แต่
ใช่
เออเหลือ
แต่งชุด เดิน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 งานเดินงานแฟชั่นต่างๆครับ
ใส่หมวกใส่อะไรกันฮิญาบใช่ครับ
อืม
หลังจากนั้นก็คือมีเอเจนซี่โมเดลลิ่งมาเตะตาเหรอครับหรือว่า
แล้วก็เริ่มได้เล่นทางช่องเจ็ดเรื่องผู้สาวสื่อรักเรื่อง
อ่าฮะ
อ๋อ
สะใภ้นางรำครับผมเรื่องทหารสักอย่างก็
อ๋อ ครับ อ่า
อืม
ทางช่องเจ็ดก่อนผู้ใหญ่นะฮะดึงไปทางช่องเจ็ดนะครับ
อืม
อ่า
ผม
ค่ะ
หน้าเขาก็ทางนั้นนะเขาเข้าคม
ใช่
ค่ะ
นะเออเขาก็มาเล่นได้นะหลังจากเล่นละครเสร็จปุ๊บเขาบอกว่าอันนี้คือเป็นคนที่แต่งงานแล้วด้วยไหม
<laughs> ครับ ใช่ครับ
ใช่มันมีช่วงนึง
มีเรื่องดราม่ายังไงครับเรื่องดราม่าเดี๋ยวให้คุณเล่าเหตุการณ์นั้นนิดนึง
เออ ช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ย
ยังไงครับ
อืม
ครับก็ได้สูญเสียลูกชายครับผมช่วงโควิด
อ่าฮะ
อืม
ลูกชายอายุ3 ขวบครึ่ง
สามขวบเพิ่งเอง
อืมขอสุด
ครับ
ยังไงครับมันเป็นยังไงเรื่องราวเป็นยังไง
ก็ ลูกมีโรคประจำตัวเรื่องของเส้นเลือดในปอดไม่แข็งแรงครับแล้วก็ช่วงโควิดก็เนาะหลายคนก็สูญเสีย
อืม
อืม
หนึ่งนั้นก็เป็นลูกของผม
อืม
อืม
ใช่ก็ได้สูญเสีย
ด้วยความที่ติดเชื้อโควิดด้วยเหรอฮะ
ครับใช่ครับ
อ๋อจังหวะนั้นพอดีเลย
และช่วงนั้นก็กำลังจะไปถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องของแขกด้วย
สงสาร โอ
โอ้
จากที่เมื่อก่อนผมเคยกลัวผีนะครับ
้
อ่า
หลังจากที่พอลูกเสียปุ๊บเหมือนเวลาเราเข้าใจเรื่องของความตายปุ๊บ
เราอยากเจออืม
อืม
ผมไม่กลัวเลยเหมือนผมว่าผมพาลูกชายไปเป็นเพื่อนในการไปถ่ายทำ
เออเออ
อ๋อ
ซึ่งในภาพยนตร์ของแขกเนี่ยในกองถ่ายบางท่านอาจจะเคยเห็น
อืม
อืม
เบื้องหลังในการถ่ายเขามีแบบมีดราม่าเหมือนกันว่าบางคนโดนนู่นนี่นั่นเลยฮะ
ค่ะ อืม โดนนั่นนั่น
อืมอืม
ใช่แต่ผมไม่กลัวเพราะว่าตอนนั้นคือเพิ่งสูญเสียลูกด้วยก็รู้สึกว่า
อืม
อืม
ชีวิตหลังความตายมันก็ เอออะไรเงี้ย
มันเหมือนเราปลงด้วยเนาะ
ค่ะ
เราปลงมาครับ
มันเรื่องใกล้ตัวที่เกิดขึ้นเองใกล้ตัวเลยแล้วณเวลานั้นด้วย
ใช่ครับใช่เรียกว่ารันเนอร์ด้วยครับผม
อืม
น่าสนใจมากๆแล้วตอนนั้นคือมีวิธีการรักษาชีวิตตัวเองยังไงหมายถึงว่าทำให้จิตใจเราเบิกบาน
ก็เสียใจหนัก
ใช่รักษาใจให้ยังไงเข้ม
ขึ้นยังไงครับ อืม
ผมกับแฟนก็อยากจะบอกว่ามีแอบเลี้ยงไก่แจ้กัน
แข็ง
โอ้
<laughs> โอ
<laughs> ใครได้ตาม Facebook นะครับก็เลี้ยงไก่แจ้ไก่สวยงามตัวละ
้
ครับ
โอ้โหก็หลายบาทอยู่
หลาย
อะไรบ้าง
เลี้ยงโอ้โหเกือบ20ตัวเลยเอามาเยา
บาทอยู่ อันนั้นเลี้ยงเพื่อขายหรือว่าอะไร
เลี้ยงมาเล่นๆฮะและมีชื่อให้น้องๆทุกตัวเลย
เอาเลี้ยงมาเล่นๆโอ้เอาว่างไงช่วงในโควิดว่างไม่มีงานก็เลยเลี้ยงไก่แจ้เอออ่ะแล้วก็ตอนนี้เลี้ยงเป็นอาชีพเลยไหมหรือว่า
ก็ไม่ครับผมก็เลี้ยงสวยงามเฉยๆครับ
เลี้ยงสวยงามต่อไปอ่ะแล้วครับแล้วตอนนี้ก็คือเล่นภาพยนตร์เรื่องของแขกแล้ว
อืม
feedback เป็นยังไงบ้างช่วงนั้น
ก็โอ้โหได้การตอบรับดีมากๆเลยยิ่ง
อืม
ครับ
ที่ใต้เนี่ยทุกคนใส่ฮิญาบตามคุณโมอามีนาเลย
อ่าอ่าฮะ
อ่า
เอกลักษณ์ของแขกคือแบบ
ใช่
คุณโมอามีนาเนาะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่
แต่เราไปดูเรื่องนี้มานะก็จะบอกว่า <laughs> จังหวะที่แบบว่า เขาเลยก่อนจะเปิดทีละไพ่ทีละไพ่น่ากลัวเหมือนกันนะ
อ่าฮะ ครับ
ใช่
แล้วตอนที่มันจะมีคุณหมอที่ไปลงลึกตรงช่วงศพแล้วก็ตอนโต๊ะอิหมัมมาเล่าเรื่อง
อืมครับผมครับอืม
น่ากลัวนะ น่ากลัวแล้ว
เออแต่นี่น่า
ครับ
เรามีเขาเรียก
กลัวสุด
ยังไง
ตอนจบไงน่ากลัวสุด เนี่ย
เป็นตัวร้ายซะงั้น
เป็นตัวร้ายสักอ๋อเออใช่ใช่
<laughs> จะอุตส่าห์ดูแทบตายอ่ะสรุปหลอกฉันมาดู
เออ
ใช่ไหม
เออ
<laughs> ท่านไหนที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยตอนนี้ก็คือดูได้ใน
ครับ
Netflix นะครับผมของแขก
ครับ อ่ะก็
ใช่
อืม
ไปติดตามหาดูกันได้
ครับ
อ่ะมาพูดถึงเรื่อง หนังเรื่องต่อไปมันมีที่มาที่ไปยังไงบอกว่ามีหนังอีกเรื่องหนึ่งด้วยที่อยากจะมาโปรโมทวัน
อือฮึ
ใช่กำลังมี
นี้
ครับผมเรื่องต่อไปชื่อว่าผู้บ่าวนีกะครับ
ของใหม่
ผู้บ่าวนิกะ
เออ
เป็นการนำเอาไทยบ้านอีสานเนี่ยกับมุสลิมทาง
ครับ ครับ
เออ
ใต้มา mix กัน
นี่ยังไง
อ่า
อันนี้หนังตลกเหรอคะ
กันอ่ะ
เป็นหนังตลก comedy และดราม่าแอคชั่นโอ้โห
โอ
เออ
ครบเลย้เนาะดูครบเลย
mix and match ยังไงเนี่ย
ครบเลยเออยังไงคะ
ใช่ใช่ก็คือเมื่อหนุ่มอีสาน
ครับ
น้องตาต้าแล้วก็ด้งเด้งฮะ
เออเออ
มาแต่งงานกับสาวมุสลิม
ครับ
เราพูดแบบเกริ่นๆเนาะเดี๋ยวไม่ spoil
ค่ะ อ่
ครับ
เกริ่นๆแต่งงานมุสลิมซึ่งต้องขีบบักฮัมหน่อยดังนั้น
า
อ่า
การที่เขาต้องมาปรับวิถีชีวิตในเรื่องของอิสลามเนี่ยแล้ว
อ่าอ่า
ครับ
ก็ทางอิสลามต้องเข้าใจทางวิถีพุทธทางอีสานเนี่ย
อืม
นะฮะมันจะสนุกเข้มข้นแน่นอนส่วนผมเนี่ยอาจจะเป็นตัวป่วนจะป่วนยังไงต้อง
อืม
อืม
ไปดูในภาพยนตร์ครับ
โอ้โห
เออ
อันนี้จะเริ่มฉายเมื่อไหร่เอ่ย
เริ่มฉายวันที่ 19 ธันวาคมนี้ครับในโรงภาพยนตร์
19 ธันวาคมก็เร็วแล้วสิแต่นี่เดือนนี้แล้วดิเดือนตุลาเนี่ยเหรอ
เออ ค่ะ
ครับ
อ๋อเดือนตุลาแล้ว
ธันวาละ
อันนี้มีใครเล่นมั้งครับ
ก็มีน้องตาต้าด้งเด้งนะครับ
เออ
อือหือ
ผมมีน้องอดุลน้องชาลีมีพี่ฮันนี่ประภัสสร
เออ
อือหือ
มีพี่แทนทิติอ่าฮะมีผมฮากิมมีพี่สินชัย
อืมครับ อ่าฮะ
ครับผม
เออเรียกว่า
ครบเลย
มี
เยอะเลย
ใช
and the gang
นะดารา
่
ครบเลย
อืมใช่
ครับ
เรื่องราวแอบเผยได้ไหมว่าเรื่องราวมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับยังไง
นี่ฮะก็คือหนุ่มอีสานไปชอบ
เล็กๆอ๋อที่บอก
สาวอิสลาม
สาวอิสลามโอ้มันก็เออแล้วสาวอิสลามจะมาทำก็ต้องมีการขีบสุนัต
เออ
ใช่ครับผมครับ
ยอมรับได้ไหมอะไรบาบา
ครับ
อืม
อ่ะ
ผมเรื่องของการยอมรับของพ่อแม่ของทั้งสองฝ่ายด้วยของพี่
ครับ
เออ
น้องอะไรต่างๆด้วยครับ
อ่าฮะ แล้วเขาบอกว่าชีวิตปัจจุบันคุณเนี่ยเป็นอาจารย์ด้วยเป็นอาจารย์ยังไงครับ
ครับผมเป็นอาจารย์ของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมครับโครงการ
เป็นอาจารย์เกี่ยวกับ
ออกแบบและพัฒนาผลิตภัณฑ์ก็ฝากคุณ
ครับ
เฟดองเช่แล้วก็คุณคากิโนะด้วยมาฝาก
เฟโดเช่
ค่ะ
ประชาสัมพันธ์นะครับผู้ประกอบการ SME นะครับที่จดทะเบียนการค้า
ครับ
เออ
อ่า
ในเรื่องของเสื้อผ้า accessory ต่างๆ
เออ
อ่า
กระเป๋าของตกแต่งฮะก็มาเข้าโครงการของทางรัฐได้
ครับ
เหรอคะ
ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
อ๋อ
ใช่ครับเราจะมีอาจารย์อากีมอาจารย์สินชัย
ออกแบบเลยนะ
เอา
อืม
ได้
สินค้าสมมติว่าเรามีสินค้าเกี่ยวต้อง
อ่าฮะ
ใช่
เป็นเกี่ยวกับไอ้ทางเกษตรป่ะหรือว่า
ไม่ครับเป็นเรื่องของแฟชั่น
เสื้อผ้า
แฟชั่น
เสื้อผ้า
แฟชั่น
เลยเออแฟชั่น
กระเป๋าอ่าฮะ
เอออย่างชุดราตรี
อ๋อ
ก็จะ
เงี้ยเออ
ออกแบบให้มันมีความ
อ๋อ
ใส่ที่รัสตูดิโอ
ทันสมัยมากยิ่งขึ้นหรือว่าทำยังไงให้แบบ
อืม
ทันยุคทันสมัย
เอามาร่วมเพื่อทำการขายเหรอฮะ
ครับใช่ครับผม
ทำการขายด้วยแล้วออนไลน์ให้ด้วยไหม
เออ คร่าวๆให้ครับเราบอกแนวให้ว่าประมาณไหน
คร่าวๆเราส่งของให้เขาขายเลยได้ไหมหรือว่าเราไม่ได้เราส่งของแล้วถ่ายได้เลยอย่างเงี้ยได้ไหม
อ่า เดี๋ยวกลับไปแพ็คกระเป๋าที่บ้านก่อนนะ
แพ็คกระเป๋าเลยเออ
แต่ทางผมจะเน้นในเรื่องของการออกแบบและดีไซน์นะฮะเป็นการ
อ่าอุ้ยแปล ว่า
Creative Product Design
ถ้าเกิดน้องๆคนไหนสนใจที่เรียนทางด้านดีไซน์หรือออกแบบ
ครับ
packaging หรือออกแบบแฟชั่นสามารถส่งเนื้อหามาได้แล้วก็ส่ง
อืม
ได้เลย
วัตถุประสงค์ในการที่เขาจะเกลาก่อนรอบหนึ่งว่า
ค่ะ
ใช่ครับผม
เหมาะสมกับวัตถุประสงค์องค์กรหรือเปล่าแล้วก็เอามาจัดงานนิทรรศการต่างๆ
ครับ
ค่ะ
เคยไปออกงานบูธที่ไหนมาแล้วบ้างครับเกี่ยวกับงานนั้นนี้
ครับผม โอ้ที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับผมที่สยามพารากอน
เซ็นทรัลเวิลด์ สยามพารากอน
ครับผมแล้วแต่ว่าทางอิมแพคเมืองทองธานีแล้วแต่ว่าทางกรมส่งเสริมจะจัดที่ไหนครับ
อ๋อแปลว่าก็คือ main point หลักก็คือกรมส่งเสริมเป็นคนจัดเลยกรมส่งเสริมการส่งออกเหรอครับ
ครับผม กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมใช่ครับ
อุตสาหกรรม อ๋อ โอเคน่าสนใจคุณคากิโนะมีอะไรจะเอาไปโชว์ไหมครับนอกจากรองเท้าใส่กลีบหรือว่าไงเอ่ย
<laughs> สกิปนี่คือยังไงฮะ
เอาเขาดูสิเขาถามว่าเป็นยังไง
คากิโนะนี่แปลว่าอะไรครับผม
คากิโนะแปลว่าอะไรครับเขาถามนะครับ
ขาหมูนะ
อุ้ย
คามูนะอ๋อคามูนะอ๋ออันนี้มุสลิมไม่กินคามูนะเนาะ
เอานะ
อ่าแต่มุสลิมเป็นคนตั้งนะ
เอาจริงเหรอ
ดึงเสื้อลงนิดนึงนะ
อุ้ยไม่นะ
เอา
งานดีอยู่
อ่ะ ก็เป็นเรื่องราวน่าสนุกสนุกเพราะบอกว่าคุณฮากีมมีเรื่องราวเล่าในกองไหม
เออ ไม่
อะไร
อือฮึ
ไม่ใช่
ยังไง
ต้องอยากแบบนอกจากที่ว่า
ยังไงครับ
จะมีเขาเรียกนะภาพยนตร์เยอะแยะเขายังมีละคร
มีละครด้วยอ่ะ
ครับผม
เออฉันเห็นอยู่ช่องเก้า
ใช่ใช่มีโอกาสได้
คุณโบหลายช่องเนอะ
<laughs> เวลาช่อง
นี่ช่อง 8ไทยแลนด์
ช่องห้าด้วยช่องห้าด้วย
จะบอกว่าเรามีแอบไปเล่นกับนี่พี่กรคนสวยของเรา
อ่ะ อ่าโอเค
เออ
ด้วยครับผมทาง
อ่ะยังไงครับละครเรื่องอะไรครับ
เอออ่านโฆษณา
ค่ายมหามงคลฟิล์มนะครับภาพยนตร์หลายเรื่องเหมือนกันทางช่อง
อ่า
ใช่
เก้า
อ่า
เยอะมากเอาไล่เลยค่ะ
กลุ่มกินไอรักดอกเหมยนี่คือล่าสุดเลย
ครับโอ
เอ้อ
อันนั้นเล่นเป็นอะไรครับเป็นอะไรเอ่ยพระเอก
ก็ตัวร้ายอีกแล้วเนาะ
ตัวอะไรอีกแล้วเหรอ เขาให้เราเล่นแบบนั้นหรือว่าอะไรไงหรือว่าเรา request
อ่า
เขาเห็นอะไรในตัวเราถึงให้เล่นเป็นแบบนั้นเนี่ย
ก็นี่ตรงนี้นี่ คุณคาริโน่ว่าไงฮะ
โอ้
เออ
ก็ไม่รู้นะจริงๆก็เป็นพระเอกอยู่นะ
เออต้องไปดูอันนี้หมายถึงว่าละครรีเมคหรือเอามาฉายซ้ำหรอหรือว่า
เป็น
ไม่ไม่ไม่เพิ่งจบไปเพิ่งจบไป
ละครใหม่เพิ่งจบไปครับ
เพิ่งจบไปอ๋อแล้วก็
มีกลุ่มกิน
อืม
ตอนนี้ติดตามได้ช่องไหนอ่าครับ
ไอรักดอกเหมยมี
โอ้ย
อุ้ยหลายเรื่อง
อะไรนะดอก
ครับคุณแค
เขา
ซากุระ
ทริยา
เริ่มจำไม่ได้เขาเล่นจำไม่ได้
<laughs> จำไม่ได้
จำไม่ค่อยได้
เขาเล่นเยอะมากอะ
ก็คือถ้าบอกว่าจะไปดู
อ๋อมีระบำนาคีด้วยที่คุณแค
อ๋อลา
ใช่
ทริยาอิงลิช
นาคี
ใช่
ใช่ใช่
ถ้
เออ
มีระบำนาคี
าจะไปดูผลงานของคุณเนี่ยไปดูย้อนหลังได้ที่ไหนครับไอตัวที่พูดเนี่ย
ได้ที่ นี่มหามงคลฟิล์มเลย
เอา
อ๋อ YouTube
ครับผมครับใน
ช่อง YouTube ช่อง
มหามงคลฟิล์ม
YouTube มหามงคล
YouTube เออ
เรียกได้ว่าค่ายนี้เขาปั้นนักแสดงขึ้นมาเยอะมากมายเพราะว่าหลากหลายเรื่องที่เข้ามาในรายการของเราเนี่ยคือครึ่งหนึ่งเป็นของมหามงคลฟิล์มเลยครับ
ฟิล์ม
เป็นสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการ
เรียกได้ว่า ครบจริงๆสปอนเซอร์รายของรายการเพราะว่าถ้าเกิดใครได้เข้าไปในค่ายนี้รับรองว่าออกยากครับ
ออกยากค่ะ
ออกยากนะ
เพราะแค่นี้5 เทปไปก็ครึ่งหนึ่งแล้ว
เพราะออกยากเพราะว่ามีงานอะไรก็ต้องออกงาน
ใช่ไหม
ใช่
เดินแบบงานการกุศลงานประชาสัมพันธ์ต่างๆงานอีเวนต์ต้องมาให้ครบเพราะว่าเขาเชิญเก่งนะคนนี้
อ่า ใช่แล้ว
ใช่ไหม
ใช่
ออกเช้าออกเย็นงานเขามีวันละ4งาน
ตอนแรกกัด กันเองใช่ไหมตอนนี้
ไม่ใช่เขาบอกว่างานหลักของเราคืออะไรนะไม่ใช่หาของกินตามงานอีเวนต์
รายการเราชื่ออะไร เอาไม่ได้รายการเราชื่ออะไร
กัดมันบันเทิง
กัดมันบันเทิง
อ่ะมีอะไรอยากจะฝากนิดนึงไหมเกี่ยวกับผลงานของตัวเองหรือว่าช่องทางการติดตามอย่างนี้มีอะไรไปฝากไหมเอ่ย
อ่า
ก็ของทาง Facebook ครับผมฮากิมดลภาวิจิตรเลยแล้วก็
ครับ
อืม
Instagram ครับฮากิม_ดลภาวิจิตรครับก็ฝากติดตามด้วยเดี๋ยวจะมีอัปเดตเรื่อยๆครับผลงาน
อ่า
เออ
ครับ
ครับ
แล้วก็ในอนาคตเนี่ยอยากจะทำอะไรในวงการบันเทิงถ้าอยู่มาจังหวะหนึ่งแล้วหรือว่าคนเอาในอนาคตก่อนอยากทำอะไรในวงการบันเทิง
อยากเป็นเบื้องหลังครับอยากเป็น
อุ้ย
เออเป้า
บอก
อยากเป็น
หมาย
ผู้จัดหรือเปล่าคนนี้เขาเป็นผู้จัด
ผู้จัดนะ
ผู้กำกับ
อยากเป็นผู้จัดครับ
ไหนลองบอกผู้จัดชัดๆแล้วไหว้ผู้จัดสิ
เออ
คุณไกโนะครับผมฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับผมพี่ๆครับผมสวัสดีไปฝากเนื้อฝากตัว
โอ้โห แม่ คุณผู้ชมจะบอกว่าคากิโนะก็สวมรอยเก่งมากเขาอยากให้เป็นผู้จัดก็เป็นได้เลยไหนผู้จัดทำยังไงต้องมีหน้าที่ยังไงบ้างผู้จัดต้องสแกนนักแสดงไงชี้ อ๋อถึงว่าไปในกองแอบไปวันหนึ่งครับแอบไปส่องเขาก็คือชี้นิ้วอย่างเดียวคนนั้นถามเขาตลอดเวลาคนนี้กินข้าวยังคนนี้
อยากเป็นผู้จัดเพราะว่า
ตลอดเวลาเขาดูแลดี
ผมเอง
ตกลงว่าคืออะไรผู้จัดการผู้จัดการ
ผู้จัดผู้ จัดการ
ผู้
กอง
ผู้จัดการ
จัดการและชี้แจง
เพราะว่าตอนเรียนเป็นเด็กกิจกรรมนะครับเป็นนายกองค์การ
อืม
อ๋อ
นักศึกษา
ครับ
แล้วก่อนที่จะ ออกจากตำแหน่งที่มหาลัยเคยเป็นผ
ค่ะ
อ่า
อ.สำนักกิจการนักศึกษามาก่อนก็คือ
อู้คุณ
เออ
ผอ.สำนักกิจใช่ใช่ก็
ทำหลายอย่างมาก
ใช่อันนี้ก็เก่งรอบด้านค่ะ
คือ เกี่ยวกับเรื่องของกิจกรรมดังนั้นคือก็จะถนัดแล้วก็ชอบเรื่องของทำเบื้องหลังก็ถ้าเกิดว่าในวงการ
ครับ
อืม
อนาคตก็อยากจะเป็นเบื้องหลังก็เป็นผู้จัดนะฮะฝากเนื้อฝากตัวคุณไค
อื มได้
คุณก่อนนะ
โน่ด้วยครับ
เลยค่ะ
คุณผู้ชมเยอะเขาต้องต่อยอดพอเป็นนักแสดงก็อยากเป็นเบื้องหลังเขาถ่ายโฆษณามาครบเนี่ยเขาเห็นโฆษณา on air เมืองนอก
โฆษณาเยอะครับส่วน
ค่ะ
มาเลเซียนี่คือหน้าก็เลยใช่ไหมอินโด
ใช่ครับใช่
ใช่ค่ะ
เห็นไหมเห็นโฆษณาเหมือน
ใช่ผมโฆษณาอินโดนีเซีย
น้ำยาล้างจานปะ
มาเลเซีย
เออ
สิงคโป
โอ้เยอะ
ร์ใช่ครับใช่เยอะครับเยอะ
สิงคโปร์เยอะงานเขาแน่นนะครับก็ฝากด้วยอ่ะอยากจะบอกนิดนึงว่าสำหรับคนที่อยากจะเข้ามาในวงการบันเทิงอยากจะเป็นแบบเราอยากจะเป็นนักแสดงอยากจะเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาต้องทำตัวอย่างไรบ้างและมี mindset อย่างไรบ้าง
ครับผมอย่างแรกเลยครับผมทุกคนสวยหล่อ
ค่ะ
มีและมี character ที่หลากหลายฮะแต่ก็คือขอให้อดทนครับถ้าเกิดว่าเราก้าวมาแล้ว
ค่ะ
อืม
คืออยากให้มีความตั้งใจแล้วก็พยายามบางเนี่ยช่วงนี้อาจจะแบบไม่ใช่วันของเราถ้าเราอดทนอีกนิดนึงผมเชื่อว่าวันไม่อีก
อืม อืม
ใช่
ไม่ไกลอาจจะถึงวันของเราครับก็อยากจะให้อดทนนะครับหากว่ามันยังไม่สุกงอม
ค่ะ อืม
อืม
ครับ
กว่าคุณจะได้โฆษณาชิ้นแรกคุณ cast มากี่ชิ้น
โอ้โห20ได้ครับ
20เลยเนาะ
โอ้มีความพยายามมาก
ผมรอเป็นปีฮะกว่าจะได้โฆษณาแต่ได้โฆษณาแรกเลยก็คือของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
รอไปพี่ โอ
ต้องเดิน
้
โอ้เลิศเลย
ทางไปทั่วประเทศครับ
โอ้โหได้ใหญ่เลย
เดินทางใหญ่เลยครับเป็นของทททเลย
อ๋อ
อืมอืม
เดินทางทั่วประเทศเป็นตัวแทนของมุสลิมโลกเลยฮะเขา
ค่ะ อืมโอ้โห
โอ้เลิศนะ
ฉายในสนามบินทั่วโลกเลยครับ
โอ้โห
ได้ของ Amazing Thailand Muslim Friendly ครับผมได้
อืม
อืม
ตัวแรกก็
อืม
ขอบคุณมากๆแต่กว่าจะได้ก็โอ้โหนานมากกว่าจะ cast
จังหวะก่อนที่ก่อนเนี่ยจังหวะกำลังจะบอกว่า
เออ
หัวใจตัวเองที่บอกว่าตอน cast แล้วมันมีความ fail ไหมพอเรา cast แล้วไม่ได้
โอ้แรกๆ fail หนักมากโอ้ทำไมไม่ได้เราเหรอรอบไป
อ๋อ
fail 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 จนทั้งเราชิน
อ่า
เออ
แล้วอ๋อโอเคมันก็ต้องผิดหวังเหมือนกีฬาเหมือนแข่งขันนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่เก่งมากใจสู้
ว่าต้องให้แบบ character ตรงกับเขาจริงๆสุดท้ายเนี่ยพอเราไป
อ่าที่เขาอยากได้
cast เราชอบครับเพราะเราได้ไปฝึกกับผู้กำกับได้ไปเจอ
ค่ะ
ฝึก acting ต่อหน้ากล้องแล้วรู้ว่าเรียนทำหน้ามันยังไง
หลากหลายได้ฝึก acting ต่อหน้ากล้อง ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยโอเคแล้วก็ ไม่ fail แล้ว
อ่าแล้วชิ้น
ครับ
อืม
นั้นโฆษณาที่บอกว่าได้ชิ้นใหญ่เนี่ยคาดหวังไหมตัวนั้นตอนไป cast คาดหวังไหมว่าได้
ก็มีคาดหวัง
เพราะว่าอะไรถึงรู้สึกว่าเฮ้ยวันตัวนี้ได้แน่
คือ character ต้องชัดเหมือนว่าเราเอ๊ะมุสลิมชัดนะที่เขาเขียนมาเรา
อืม
ๆอ่า
ต้องเรานะ
อ๋อต้องเราเนอะก็ไม่น่าจะพลาดนะหน้าเขาก็ตะโกนมานะมุสลิมมุสลิมคากิโนะตะโกนว่าอะไรลูก
ต้องเราเนาะ ครับ
ฮัลโหล
หมายถึงไงคะ
ชื่อหนูตะโกนว่าอะไร ขำนี้แบบว่าแปลว่าอะไรอยากมีเรื่องเหรอ
อ่าก็ถ้าเกิดว่าพูดถึงถ้าเกิดเราเป็นชื่อเราก็ต้องตะโกนดังๆว่าคากิโนะ
คากิโน่
โอ้ยน่ารักเนอะหนูเป็นคนน่ารักแต่เกิดเลยปะ
ค่ะ
อุ๊ย
ประเด็น
อ๋อเดี๋ยวคุณก็ต่อนะไปแล้วเดี๋ยวขอ
เราทำไมเราสุดท้ายมันเหมือนกัดกันเองยังไงก็ไม่รู้
โอเค ไม่คุณเป็นคนน่ารักไงเห็นแล้วแบบเพราะวันนี้เรามองกล้องเสร็จแล้วมองคุณแล้วมันคือหันมาแล้วโป๊ะคุณเนี่ย
นะใช่ใช่ใช่ผมชอบ character นี้
หน้าคุณเป็นจุดโฟกัสเพราะวันนี้คุณทำผมมาเนี่ยหลากหลายสีสันมาก
colorful อันนี้เขาเรียกเทรนอะไรครับเทรนการแต่งหน้า
เขาเรียกว่าเทรนอะไรครับเขาเรียก
เอาพิธีกรอันนี้
เราแสดงเรียกเทรนอะไรครับ
คือนักแสดงครับผม
ไม่ เรา <laughs> เราก็จะแบบว่าเป็นแบบว่าอะไรที่น่ารักน่ารักแอปแบวเพราะว่าเราเป็นกากิโนะ
เนี่ย คือเขาน่ารัก แอปแบล
อ่า
โอโอ
โอ
อ่า
กากิโนะ
โอด้วย ชอบตรงไหนหรือว่าชอบตรงสีผมกับสีตาเปิบเดียวกัน
อือหือ
<laughs> ที่อยู่บ้านที่ทำสมทรงนี้เลยป่ะหรือว่า
ก็เนี่ยเป็นทรงที่ใช้ชีวิตประจำวันเวลาไปออกจากตลาดก็แบบนี้
น่ารักมาก
อ่
เลย
สวยมากๆอ่ะ
าสวยมาก
เออ
ที่สุดเลยอ่ะวันนี้เราต้องขอขอบคุณน้องฮากีมด้วยนะคะเพราะว่า
ครับผม
มีผลงานที่เราจะให้ก็โปรโมทไปแล้วบอกว่าอยากให้ทุกคนไปดูผู้บ่าวดีกะ
ผู้บ่าวนี้กะ
อันนี้ on air ไอ้โรงหนัง
และ 19 ธันวาทุกโรงภาพยนตร์
19 ธันวาทุกโรงภาพยนตร์เลยด้วยโอ้โห
ใช่ครับใช่
โอ้19 ธันวาทุกโรงภาพยนตร์
ถ้าใครชื่นชอบภาพยนตร์ไทยแล้วก็ผลงานเขาประจักษ์แล้วนะว่าของแขก
แล้วก็ ของ
ค่ะ
เนี่ยยังไง
แขกสองก็
ของแขก2ก็มีด้วยเหรอ
กำลังจะกำลังจะ
อ่ะ
ที่เราพูดไปทั้งหมดคือของแขก1ของแขกกำลังอะไรกัดบันกัดฟันคืออะไร แปลว่าเรื่องที่2ที่ต้องแบบเข้มข้นแน่ๆ
เข้มข้นแน่นอนครับ
เพราะเรื่องแรกก็ว่าน่ากลัวแล้ว
อันนี้น่าจะออกปีหน้าเลยหรือเปล่าคะของแขกสองโอ
ปีหน้าปีหน้าปีหน้าปีห้น้า
โอ้โหครบรถเลย
ต้องรอติดตามกัน
ตอนนี้ทางค่ายมนต์วิจิตรกำลังเริ่มดำเนินการอยู่ครับผม
เออ
ฝากไว้ด้วยนะครับกับเรื่องราวดีๆของ Star on Stage แบบนี้แต่ตอนนี้เรามีช่วงสนับสนุนของรายการครับมีอะไรบ้างครับคุณไก่เนาะ
ค่ะ ที่รักสตูดิโอ Wedding Planner ที่รัก Organizer มหามงคลฟิล์มมาอีกแล้ว <laughs> ชมรมผู้สื่อข่าวออนไลน์ AHC Make Up School
อันต่อไปนะครับสถาบันสอนการแสดงครบวงจร Power Ranger Star Academy ครับ สุดท้ายนะขอขอบคุณนะครับ The Survival Production ครับ ก็มีเรื่องราวดีๆแบบนี้ อย่าลืมติดตามรายการของเรานะครับ กับรายการกัดมันบันเทิงทุกวันอังคาร 10โมงเช้าจนถึง 10โมงครึ่งสำหรับวันนี้ขอบคุณน้องฮากีมด้วย ขอลาไปก่อนแล้วเพียงเท่านี้ครับ
ลาไปก่อนกัดมัน
สวัสดีครับสวัสดี
ครับ
บันเทิงสวัสดีค่ะ
ครับ
ยังไงพี่นี่เหรอ
กัดมันบันเทิ
เอ๊ะกัดมันบันเทิง
ง
พบกันครับ